กำนันไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังในการวางแผนการยึดอำนาจในการรัฐประหาร เป็นการดำเนินการของพลเอกประยุทธ์เขาเองและเขาไม่บอกกันหรอกนะว่าโอ๊ยฉันจะยึดอำนาจนะฉันต้องไปบอกแกนนำกปสว่าฉันยึดใครไปทำกัน นะครับเขาไม่ทำกัน นะครับมันไม่ใช่เป็นหลักการรัฐประหารนะครับใครเข้าใจว่ากำนันสุเทพเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นคนสนับสนุนเป็นคนวางแผนไปขอให้มีการรัฐประหารไม่จริง นะครับการรัฐประหารเกิดขึ้นเพราะจะมีการสังหารแกนนำและมีการสังหารผู้ชุมนุมไปแล้วจำนวนมาก ส่วนที่มีการต่อต้านการรัฐประหารตอนนี้ นะครับทั้งที่การรัฐประหารเลยมาแล้ว2 ปี นะครับเพราะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยไปแล้ว เพราะต้องการที่จะปลุกกระแส ต่อต้านเผด็จการขึ้นมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องออกการออกมาเคลื่อนไหว นะครับของกลุ่ม นิสิตจุฬานะครับแล้วก็ มีการออกแถลงการขอโทษ นะครับ ที่เข้าร่วมกับกลุ่มกปส.ต่อมาเนี่ยองค์กรอื่นๆของกลุ่มนิสิตนักศึกษานะฮะก็ทยอยออกมาขอโทษที่เข้าร่วมกับกลุ่มกปส.เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
มากันเท่านี้ด้วยความวาดหวังว่าพลเอกประยุทธ์จะเสียสละเพราะจะต้องไม่มีใครมาบาดเจ็บล้มตายกันอีกพลเอกประยุทธ์ไปคนเดียว โควิดก็จะไปตามพลเอกประยุทธ์และประเทศไทยก็จะได้พลิกฟื้นมาใหม่ และอย่าถามว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้วจะเอาใครอย่างที่ผมบอกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ ที่บอกว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกไม่ได้ถ้าม้ามันขาขาดประเทศนี้ยังใช้ม้าขาขาดไปรบอีก ดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องการม้าที่มีความสมบูรณ์ นะครับในการไปรบเพื่อปกป้องอธิปไตยเช่นเดียวกับการเป็นผู้นำเช่นเดียวกัน พลเอกประยุทธ์ต้องรู้ตัวเองว่าหมดแล้ว นะครับควรที่จะออกไปแล้วให้ประเทศไทยนั้นได้มีการจัดการประเทศนี้กันใหม่เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ตามวิถีทางประชาธิปไตยอย่างที่พึงจะเป็นนะครับ
แต่เพราะว่ามันมีความอยุติธรรม ที่มันเกิดขึ้นที่นี่ จริงๆถ้าไม่มีคลิปวิดีโอหรือเรื่องราวเมื่อกี้ ตัวผมอาจจะไม่ได้มาเป็นแบบนี้ เพราะว่าวันนั้นผมมีความตั้งใจ ที่ อยากจะ เป็นทนายความ เป็นทนายความให้กับพี่น้องประชาชน ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่มันก็เป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เพราะว่ากำปั้นอยู่ที่เขา ขาอยู่ที่เขาอำนาจอยู่ที่เขา และมันก็ทำให้ผมต้องมาเป็น แบบที่เป็นอยู่ในวันนี้ ก็ไม่รู้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของคนที่ตัดสินใจวันนั้นหรือเปล่าเพราะเขาได้สร้างรังสิมันต์โรม ในแบบที่ทุกคนเห็นในวันนี้ ตอนนั้นผมก็ มีความตั้งใจว่า ถ้ามีโอกาสอยากจะพูดต่อหน้าพลเอกประยุทธ์สักครั้งนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันมาถึงเร็วกว่าที่คิด ก็หวังว่าซีซั่นต่อไป หนังม้วนต่อไปเราก็อาจจะได้เห็นพลเอกประยุทธ์ อยู่ในศาล โดยที่มีประชาชนเป็นผู้พิพากษา ผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ เป็นสิ่งที่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในวันที่เรารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยแต่มันได้เกิดขึ้นหลายอย่าง ความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นอยู่รอบตัว ถ้าเรามองย้อนกลับไปเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้แต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว โลกเปลี่ยนไปแล้ว พี่น้องประชาชนที่เคารพ ผมต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า ในสภาวะที่เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงรู้สึกหดหู่ คงรู้สึกหมดหวังกับประเทศนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีคนรุ่นใหม่ออกมารวมตัวกันในโลกออนไลน์กว่าล้านคนที่อยากจะไปอยู่ประเทศอื่น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยการด่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องอยู่กับการบริหารที่ล้มเหลวในการจัดการโควิดหลายต่อหลายครั้ง เมื่อปีที่แล้วนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันถึงปลายปี มีคนที่ติดโควิดนะครับ 6,884 คน มีผู้เสียชีวิต 61 คน เป็นเรื่องน่าเศร้าครับที่เราได้สูญเสียพี่น้องประชาชนที่มีความสามารถที่จะสร้างการผลิตการเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ แต่ความน่าเศร้านั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยเลยถ้าเราเปรียบเทียบกับ3วันที่ผ่านมาที่อัตราการติดเชื้ออัตราการเสียชีวิตสูงมากกว่าทั้งปีรวมกันเสียอีก นี่คือความล้มเหลว ของรัฐบาลนี้ในสถานการณ์วันนี้ ความล้มเหลวต่อไป พี่น้องประชาชนคงจะพอทราบว่ารัฐบาลนี้กำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญ นั่นคือการกู้เงิน700,000 ล้านบาท แต่พี่น้องทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้ รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร เคยตัดสินใจ ในการกู้เงินมาก่อน เป็นจำนวน1 ล้านล้านบาท แต่ปรากฏว่าเงินจำนวนนี้แทนที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ทราบไหมครับกู้มาแล้วเอาเงินไปกองกลับมีการเบิกจ่ายเอามาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยไม่ถึง 50% เอาไปใช้ในการพัฒนาป้องกันสาธารณสุขต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดครั้งที่3ครั้งที่4อย่างที่เรากำลังอยู่เนี่ย ไม่เกิน 30% แต่วันนี้ ท่านก็ต้องการที่จะกู้เงินเพิ่ม ผมก็บอกเลยว่าพวกเราในฐานะของพรรคก้าวไกล เปิดสภานี้เจอดีแน่นอน
วันนี้ประชาชนนะครับก็มีกันทั้งหมด10คนนะที่มายืนอยู่กันตรงนี้เราก็จะมารายงานกันเกือบทุกวันนะครับมีที่ศาลฎีกาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเท่าที่ทราบคือมี2ที่บางคนไม่สะดวกที่จะมารวมกลุ่มกันตรงนี้ด้วยเหตุผลนานาประการก็สามารถที่จะไป ทำกิจกรรม ใกล้ๆบ้านของท่านหรือไปทำกิจกรรมหน้าบ้านของตัวท่านเอง ไปทำหน้าบ้านของตัวท่านเองแล้วติดแฮชแท็กยืนหยุดขังติดแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราเท่านี้แหละครับพอทนายอานนท์ออกมาพอไม้พานุพงศ์ออกมาพอจัสตินออกมาจากเรือนจำปุ๊บเขามาเลื่อน Facebook ดูอ้อวันนี้เพื่อนๆของเราประชาชนผู้รักประชาธิปไตยออกมาเรียกร้องให้ตัวของเขา ได้รับสิทธิการประกันตัวนั่นก็คือเป็นของขวัญ
กระบวนการวิเคราะห์ตอนนี้ยังเกิดปรากฏการณ์สุเทพเทือกสุบรรณได้โพสต์ข้อความบอกว่าไม่ขอโทษยกคำชี้แจงสมาชิกกปปส.นิสิตจุฬาโต้แถลงอาจารย์ก่อนหน้า ย้ำชุมนุมแบบสงบสันติไม่จำเป็นจะต้องขอโทษใคร นะครับ Facebook ของสุเทพเทือกสุบรรณฮะ ซึ่ง เป็นอดีตแกนนำกปปส.ได้โพสต์ข้อความ ของคุณนันทิวัฒน์สามารถนิสิต เก่าของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ 12 มีเนื้อหาตอบโต้การแถลงการขององค์การนักศึกษาสโมสรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก่อนหน้านี้ นะครับที่ออกมาแถลงขอโทษ ที่เคยสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มกปส.ยกเหตุผลการชุมนุมรูปแบบการชุมนุมที่สงบสันติ รวมถึงยืนยันว่าไม่ได้ทำเพื่อใครนะครับเป็นนายกหรือส่งสัญญาณที่เกิดการ จากการรัฐประหารแต่อย่างใด และยังยืนยันอีกว่านะครับ การแสดงออกทางการเมืองในครั้งนั้นไม่ได้ทำในนามขององค์กรใดๆของมหาวิทยาลัยทำในนามของศิษย์เก่านะครับที่รักชาติเท่านั้นมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับบอกว่าไม่ขอโทษ เราเป็นคนหนึ่งที่ออกมาในการชุมนุมขับไล่รัฐบาลปูด้วยความเต็มใจไม่มีใครบังคับและไม่มีเงินบริจาคจากใคร นะมีใครจ้างให้ออกมาไล่รัฐบาลปูเพื่อให้ใครเป็นนายกเราทำทุกอย่าง อย่างเปิดเผยไม่มีลับลมคมใน ไม่มีการทำ I.O. ไม่มีแผนซ้อนสลับซับซ้อนหลอกลวง แม้แต่แกนนำกปส.เองก็เป็นสสนะครับก็ลาออกจากความเป็นสสสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่แอบหลบหลบซ่อนๆอยู่หลังม็อบ รัฐบาลที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำรัฐบาลที่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยนิรโทษกรรมนะครับทุกความผิดย้อนหลังของตนเอง เป็นกฎหมายลักหลับที่รับไม่ได้นะครับพวกเราจึงออกมาชุมนุมต่อต้านพฤติกรรมที่ผิดนั้นการชุมนุมของกปปส.ไม่มีอะไรผิดเป็นการชุมนุมโดยสงบสันติตรงข้ามกับเป็นผู้ กระถูกกระทำจากก๊วนโจร นะครับที่ลอบทำร้ายผู้ชุมนุมจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปหลายคนจากการชุมนุมของพวกเราไม่ได้ทำ เพื่อการสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีหรือส่งสัญญาณให้ทหารทำการยึดอำนาจ ชาวจุฬาที่ออกมาชุมนุมนะครับไม่ได้ใช้ชื่อมหาวิทยาลัยไม่มีชื่อองค์การบริหารสโมสรนิสิตนักศึกษาจุฬามาร่วมกับพวกเราแต่อย่างใดแต่เราคือศิษย์เก่าจุฬาที่มีความรักชาติเราทำแต่กรรมดีเราไม่ทำอะไรผิดที่จะต้องลงโทษและไม่ต้องการให้ใครมาขอโทษการสำนึกผิดอะไรแทนเราไม่มีใคร มีสิทธิ์มาขอโทษแทนเรา นะครับใครทน ใครจะไม่ทนไม่ใช่เรื่องของเรานะครับเราไม่ใช่กบเลือกนาย นะครับ หากเราเป็นไดโนเสาร์เราก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อไม่ใช่กินหญ้านะนันทิวัฒน์ สามารถนะ นิสิตจุฬาปี 2512 นะครับแล้วก็ปล.บอกว่าพี่ๆน้องๆชาวจุฬาที่เคารพหากเห็นด้วยกับผมช่วยกันแชร์หรือเปลี่ยน เป็นชื่อของท่านก็ได้ครับนะก็ถูกเผยแพร่เป็นจำนวนมากนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ประการแรกนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไรนะครับเอาปรากฏการณ์ที่เห็นนำมาวิเคราะห์และสังเคราะห์แล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีกลุ่มนิสิตนักศึกษาจุฬานะครับได้มีการลงมติ9-8 ที่จะทำการออกแถลงการขอโทษที่จุฬาเข้าร่วม กับกลุ่มกปปส.นะครับ ซึ่งการแถลงการดังกล่าวนะก็ อ้างว่านะจุฬา ชุดนั้นเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อประชาธิปไตยผิดพลาดไปแล้วก็เลยออกมาขอโทษ นะครับไปไปมามา ประธานนายกนะครับองค์การนิสิตนักศึกษากลับกลายเป็นเนติวิทย์แกนนำกลุ่ม3นิ้ว นะครับที่เคยเข้าร่วมกับกลุ่ม3นิ้วก็ปรากฏว่าเรื่องก็โป๊ะแตกออกมา ต่อมานะครับ อดีตนิสิตนักศึกษาซึ่งเป็นแกนนำจริงๆที่เคยเข้าร่วมกับปปส.เขาก็ออกมายืนยันอย่างที่เห็น นะครับคำถามต่อไปนะฮะที่น่าสนใจ ก็คือว่าตกลงกำนันสุเทพเนี่ย ร่วมวางแผนกับพลเอกประยุทธ์ในการยึดอำนาจใช่ไหม นะครับคงเป็นประเด็นหลักที่ผมอยากจะเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะครับ เรียนให้ทราบนะครับ กำนันสุเทพไม่ได้ร่วมวางแผน กับพลเอกประยุทธ์ในการยึดอำนาจและเขาไม่ทำกัน นะคนโง่เท่านั้นที่เขาทำนะครับภารกิจนะฮะที่เขาทำนะฮะของ มีการวิเคราะห์ต่างๆนานานะบอกว่ามีการวางแผนเป็นชั้นหล่อเข้ามาเป็นเดททรงเดทโซนอะไรแล้วแต่ นะครับ แล้วก็มีการหารือกับกำนันสุเทพนะจริงๆแล้วกำนันสุเทพไม่รู้เรื่องเลยความผิดพลาดทั้งหมดผมย้ำอีกครั้งนะครับเป็นความผิดพลาดเพราะกำนันไม่มาตามนัด พอกำนันไม่มาตามนัด การรัฐประหารจึงเกิดขึ้น นะครับสาเหตุการรัฐประหารเกิดขึ้นเพราะอะไร มีการลอบสังหารแกนนำผู้ชุมนุม นะครับจนเป็นที่มาของการไปร้องขอให้ทหารตำรวจไปทำการคุ้มครอง นะครับเพื่อป้องกันผู้ชุมนุมไม่ให้ถูกลอบสังหาร นะครับนี่คือหลักเลยนะครับก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นตลอดเกือบ1ปีที่ผ่านมาที่มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับตอนนั้นยิ่งลักษณ์ก็ถูกปลดไปแล้วแต่รัฐบาลไม่ยอมลาออกเนี่ย สิ่งที่ตามมาในตอนนั้นก็ปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บพิการและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและรายวันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น จนถึงขั้นมีรายงานว่าจะมีการก่อวินาศกรรมซึ่งเกิดการก่อวินาศกรรมหลายต่อหลายครั้งการชุมนุมของกลุ่มกปส.เดินทางไปที่สภาผู้แทนราษฎรก็เดินโดน M79 เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากก่อนจะสลายการชุมนุม กำนันสุเทพ <coughs> นะครับพยายามจะเสนอชื่อ คนนอก นะฮะคือ อาจารย์สมบัติ ดร.สมบัติตอนนั้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเสนอต่อวุฒิสภาแต่ปรากฏว่าวุฒิสภาไม่รับเรื่องไว้แต่ไม่ยอมดำเนินการพอไม่ดำเนินการเสร็จ นั่นแหละผู้แกนนำผู้ชุมนุมก็จะถูกลอบสังหารนะครับพยายามลอบสังหารแล้วล่ะนะครับแต่ก็ รอดมาได้มีการป้องกันไว้ก่อน ต่อมาพลเอกประยุทธ์จึงนำคณะทำการยึดอำนาจในการยึดอำนาจเป็นวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เลยเวลามาประมาณ 30 นาทีนะพลเอกประยุทธ์บอกว่าผมยึดอำนาจในเวลา 16:30 น.ซึ่งเป็นภพจอมฟ้า3ชั้นหรือภพฉัตรมงคลนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่อะไรหลังจากที่เชิญนะแกนนำทั้งเสื้อเหลืองทั้งเสื้อแดงทั้งกปส.มาคุยกัน นะครับ ที่สโมสรกองทัพบกเนี่ย ในรอบที่3นะครับคุยกันละก็ตกลงรอบแรกตกลงไม่ได้วงแตกรอบ2ตกลงกันละไม่ได้รอบ3ก็สุดท้ายก็ประกาศว่าผม คุยกันแล้วคุยกันอีกก็ไม่รู้เรื่องอีกพลเอกประยุทธ์ก็เดินมาผมขออนุญาตยึดอำนาจ นะครับพอประกาศยึดอำนาจปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็ควบคุม แกนนำผู้ชุมนุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นกปปส.ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงควบคุมเข้าค่ายทหารทั้งหมดเลยนะ ทุกฝ่ายเลย นะครับนั่นหมายความว่าในนั้นก็รวมถึงกำนันสุเทพด้วยที่ถูกควบคุมตัว ต่อมานะครับก็มีการดำเนินการยึดอำนาจไปหลายส่วน3เดือนมั้งนะต่อมา3เดือนเนี่ย3เดือนเป็นปีประมาณปีกว่าๆเนี่ยกำนันสุเทพถึงจะโผล่ออกมาตอนนั้นจากนั้นกำนันสุเทพก็ไปบวช นะครับเงียบไปอยู่พักใหญ่ๆเลย นะครับพอมีการเลือกตั้งขึ้นมากำนันสุเทพถึงโผล่มาจัดตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย นะครับก็เอาแกนนำกปส.มารวมๆกันต่อมาพอตั้งรัฐบาลได้ก็ขอเข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์ เรียนให้หุ้นส่วนทราบนะ กำนันไม่ได้เป็นคนอยู่เบื้องหลังในการวางแผนการยึดอำนาจในการรัฐประหาร เป็นการดำเนินการของพลเอกประยุทธ์เขาเองและเขาไม่บอกกันหรอกนะว่าโอ๊ยฉันจะยึดอำนาจนะฉันต้องไปบอกแกนนำกปส.ว่าฉันยึดใครไปทำกัน นะครับเขาไม่ทำกัน นะครับมันไม่ใช่เป็นหลักการรัฐประหารนะครับใครเข้าใจว่ากำนันสุเทพเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นคนสนับสนุนเป็นคนวางแผนไปขอให้มีการรัฐประหารไม่จริง นะครับการรัฐประหารเกิดขึ้นเพราะจะมีการสังหารแกนนำและมีการสังหารผู้ชุมนุมไปแล้วจำนวนมาก ส่วนที่มีการต่อต้านการรัฐประหารตอนนี้ นะครับทั้งที่การรัฐประหารเลยมาแล้ว2ปี นะครับเพราะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยไปแล้ว เพราะต้องการที่จะปลุกกระแส ต่อต้านเผด็จการขึ้นมาเพื่อปลุกกระแสต่อต้านทหารขึ้นมาเพื่อปลุกกระแสต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมานะครับเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เปลี่ยนแปลงผู้นำเพื่อให้ฝ่ายตนเองได้เข้ามามีอำนาจในการปกครองแต่ตอนนี้เกมมันเปลี่ยน ผมเคยเรียนไว้ นะครับ มิตรจะกลายเป็นศัตรูประชาชนจะแห่ไล่และปลายทางของมันมันจะไล่เป็นนินอยู่ผมบอกไว้แล้วไงแล้วมันจะไปเดือดร้อนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย เพราะมันเข้าสู่หลักการต่อต้านการรัฐประหารล่อเล่งและล้ม เป็นจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มีทางออกนะ ไม่ใช่โอ้ยมันเจอทางตันตันไปหมดไม่มีทางออก ทางออกจะเป็นยังไงนะฮะพลเอกประยุทธ์จะรอดไหมประเทศไทยจะรอดไหมฟันธงเลยประเทศไทยรอดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอน นะครับพลเอกประยุทธ์จะรอดไหมจะเป็นนายกยาวสั้นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้น คิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา